สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วอร์ซอฟต์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับได้เวลาของการกลับมารีวิวปืนกันแล้วเนาะแต่วันนี้อาจจะไม่ได้เอากระบอกปลาหึ่มข้างหลังมารีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวของเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่เรียกได้ว่ามือใหม่หรือคนที่มีงบจำกัดนะครับ อาจจะกำลังสนใจอยู่นะครับ ผมกำลังพูดถึงตัวปืน Glock นะครับ ตัวนี้เป็นของค่าย ดับเบิลยู อี นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าค่าย V นั่นแหละนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นปืนที่เรียกเรียกได้ว่าเป็นปืน standard มาตรฐานนะครับ ในวงการ Airsoft เขาจะชอบกันนะครับ ซื้อเป็นปืนพกกระบอกแรกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลที่หลังนะครับ ว่าทำไมเจ้าปืนกระบอกนี้มันถึงกลายเป็นปืนที่แบบได้รับความนิยมมากในในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับอ่ะมาพูดถึงกระบอกนี้กันก่อนนะครับ ตอนคุณได้มาเนาะคุณจะได้มาเป็นอ่ามันจะใส่กล่องสีดำมานะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล Glock สิบเจ็ด นะครับ ผมไม่แน่ใจ gen น่าจะ gen ห้ามั้งนะคิดว่านะครับผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจ gen เพราะกระบอกนี้มันนานแล้วนะครับ แล้วผมไม่อยากจะบอกผิดๆถูกๆนะ แต่ถ้าใครรู้ gen ก็พิมพ์ไว้แล้วกันนะครับอ่ะดูรายละเอียดประมาณนี้เออเผื่อจะได้พิมพ์นะครับว่า gen ไหน <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจ gen จริงๆนะครับ คุณก็จะได้มาเป็นหนึ่งตัวแม็กแล้วก็อ่าตัวหนึ่ง magazine แล้วก็ตัวปืนหนึ่งกระบอกนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวปืนกันก่อนนะครับ ตัวปืนเนาะเป็นโลหะ เป็นสไลด์โลหะนะครับ ไม่ใช่เหล็กเพราะฉะนั้นแม่เหล็กดูดไม่ติดเนาะแล้วก็อ่า frame ล่างนะครับเป็นอ่าพลาสติกนะครับ แต่เป็นพลาสติกเกรดดีนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปราะเนาะแล้วก็อ่าระบบเหมือนตัวปืนจริงทุกประการนะครับ เหมือนมากอ่ะให้ดูสองฝั่งนะครับ marking อ่า ดับเบิลยู อี นะครับ เป็นเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วกันที่ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยมันมันทำ marking หรือยังนะ แต่ว่าตัวที่ผมซื้อมามันไม่มีนะครับ คุณจะสังเกตว่ามันไม่มี marking บอกนะครับว่าเป็นของ Glock สิบเจ็ด สิบเก้า หรืออะไรมันไม่มีนะครับ แต่ว่าตรงตรงที่จะมีก็คือตรงนี้นะครับ มีตรงสไลด์นิดนึงเนาะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีเลขรหัสอะไรนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ดับเบิลยู อี เนี่ยนะครับเรารู้กันในวงการอยู่แล้วว่าเป็นค่ายที่ค่อนข้างที่จะหลบลิขสิทธิ์นะครับ เพราะนั้นค่ายเขาเนี่ยจะไม่มีการยิง laser marking ใด ๆ เลยนะครับ อาจจะอาจจะยิงแค่แบบพวกแบบปรับโหมด selector อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอ่าแบบโลโก้ เอช เค หรือโค้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีการยิง marking นะครับ เพราะนั้น marking น้อยมากนะอ่ะอีกจุดหนึ่งผมลืมให้ดูนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับตรงตรง frame นะครับก็จะมีเขียนว่าเอ่อ made in ไต้หวันนะครับ อันนี้ก็เป็นของเขาเนาะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นอ่าโลโก้ V นะครับ ดับเบิลยู อี อ่าเป็นค่ายที่ผลิตเนาะทีนี้มาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าตัว body นอกเราดูกันไปหมดแล้วนะครับ วิธีการถอดนะครับเหมือนตัว Glock ทุกประการนะครับ ถ้าคุณเล่นปืนจริงวิธีถอดเดียวกันนะครับ มันจะมี อ่าตัวนี้นะครับเป็นเป็นผมไม่แน่ใจเรียกอะไรผมเรียกว่าสลักแล้วกันนะครับเวลาคุณจะถอดสไลด์ออกนะครับกดตรงนี้ไว้สองข้างนะครับมันมีสองข้างเนาะฝั่งนี้ก็มีนะครับกดสองข้างแล้วดึงลงพร้อมกันนะครับจากนั้นถอยสไลด์ นะครับถอยสไลด์ แป๊บนึงนะ มันจะดึงออกยากนิดนึงปึ๊บอ่ะถอยสไลด์ออกมาแล้วก็ดึงออกไปข้างหน้านะครับแค่นี้เอง อ่ะด้านในนะครับประมาณนี้นะครับด้านในประมาณนี้อันนี้ guide rod เนาะตัว ตัวขยับนะครับแล้วก็ hop up นะครับอยู่ด้านในตรงนี้นะครับปรับขึ้นปรับลงได้เลยตามสะดวกนะครับเอาที่สบายใจเนาะดูปืนด้านในน่าจะค่อนข้างสึกแล้วนะครับมันมันผ่านอะไรมาเยอะเนาะ <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับปืนมันผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะอ่ะนี้ frame ล่างบ้าง นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลูกปืนเนาะเป็นเป็นตัว เป็นตัวเลื่อนสไลด์นะครับแล้วก็เป็นอ่าตัวสับวาล์วด้วยทีนี้เวลาคุณประกอบนะครับก็ทำย้อนขั้นตอนเดิมนะครับ ดึงมาเสียบเข้าไปแล้วก็ดึง ประมาณนี้นะครับเรียบร้อย อ่ะปืนเคลียร์นะครับประมาณนี้ แค่นี้มันก็จะล็อกแล้วนะครับอันนี้ก็คือ Glock สิบเจ็ด เนาะซึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันเลยนะครับว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัวปืน Glock กระบอกเนี้ยนะครับมัน มันประมาณไหนแล้วกันเนาะมันเหมาะที่จะซื้อไหมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นปืนค่อนข้างที่จะ standard ในในหมู่ปืนพกที่มีอยู่ในตลาดนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาชมทดสอบกันนะครับซึ่งเป้าเนี่ย มันก็อยู่ไม่ไกลเนี่ยมันอยู่ในห้องนี้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราจะหันกล้องไปแล้วก็ทดลองยิงกันในระยะห้าเมตรและเดี๋ยวเราจะมาดูกลุ่มกระสุนของเจ้าตัว Glock ตัวนี้กันนะครับ Glock สิบเจ็ด ไปเลย
เวลาเราจะใส่กระสุนนะครับ ข้อควรระวังของการเล่นปืนพวกปืนพกนะครับคือเราไม่ควรที่จะ ใส่แบบปากแม็กมากนะครับเพราะคือปากแม็กเนี่ยมันเป็นส่วนที่แบบว่าชำรุดง่ายนะครับบางทีใส่ไปเยอะๆเดี๋ยวปากแม็กแตกนะครับวิธีการใส่ของผมก็คือผมจะดึงไอตัว ตัวตัวนี้นะครับตัวตัวสปริงลงมานะครับแล้วใส่จากข้างล่างขึ้นไป นะฮะอย่างนึงคือมันจัดง่ายด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก เออจริงๆอ่ะถ้ามี loader ที่มันแบบ อ่าสามารถที่จะรั้งไอตัวสปริงนี้ไว้ได้ก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีอันตรายเหมือนกันนะกดอย่างเงี้ยบางทีมันหลุดมือก็ อาจทำให้ แม็กเราเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังหน่อย อ่ะเต็มแล้วครับ นับกระสุนนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นัดเนี่ยกำลังอยู่ในความสวยๆนะครับไม่ไม่เยอะไม่แน่นจนเกินไปนะครับอย่าไปอัดจนแน่นจนเกินนะครับเดี๋ยวสปริงมันล้าแล้วมันดีดไม่ขึ้น
อ่ะผมไปเก็บเป้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือบรรจุยิง ยี่สิบสอง นัด นะครับ ซึ่งผมเล็งไปที่อ่า อ่าตัว ตัวสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่อยู่ในระยะประมาณ ห้า เมตรนะครับ จำลองก็คือระยะประมาณ ห้า เมตร สี่ถึงห้า เมตรนะครับ กลุ่มกระสุนก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ นะครับ ก็อยู่อยู่กระจุกกันพอสมควรนะครับ ระยะ ห้า เมตร ซึ่งมันไม่ได้ไกลมากเออปกติปืนพกเรายิงก็ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเนี่ยนะครับกำลังกำลังกำลังดี เพราะนั้นก็อันนี้ก็ไว้ดูเป็น อ่าเป็นเป็นไว้ตัดสินใจก็ได้นะครับ ก็นั่นแหละกลุ่มกระสุนมันโอเคนะครับ ไม่ไม่ได้แย่เนาะสำหรับปืนปืนพกนะครับ ทีนี้โอเคเราเห็น การยิงไปแล้วนะครับ feel การยิงเนาะหมดแม็กสไลด์ค้างอะไรก็ปกตินะครับ ก็ในส่วนทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงที่ผมคาไว้ใช่ไหมว่าทำไมปืน Glock WE เนี่ยถึง Glock 17 WE เนี่ยนะครับถึงเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัวปืนพกที่ได้รับความนิยมในตลาด Airsoft แล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับที่มันเป็นที่นิยมเนี่ยคือด้วยราคาที่ที่ไม่แพงแล้วกันนะครับ มันเป็นราคาที่ประมาณอยู่แค่ประมาณ สามพัน กว่าๆ สามพัน สามพัน กลางๆถึง สามพัน ปลายๆนะสำหรับมือหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับมันหาอะไหล่ง่ายมากๆ ซึ่งสามารถใช้ได้กับหลายตัวเลยนะครับในตลาดซึ่งไอ้ตัวนี้มันเป็น standard เนาะทำให้หลายๆค่ายเนี่ยนะครับทำอะไหล่มาให้มันใช้กันอ่าได้ได้มากพอสมควรเนาะแต่ที่ใช้ไม่ได้เลยแน่ๆครับคือโตเกียวมารุอิเนี่ยคือใส่กับเจ้าตัว ดับเบิลยู อี ไม่ได้นะครับแต่ค่ายจีนค่ายอื่นอ่ะอ่าไต้หวันตัวอื่นอะไรเงี้ยอาจจะพอใช้ร่วมกันได้นะครับแต่กับของญี่ปุ่นเนี่ยคือแทบจะไม่ได้เลยนะครับข้อดีข้อที่สองคือปืนเนี่ยนะครับ อ่าค่อนข้างที่จะทนมากๆนะครับซึ่งไอ้กระบอกเนี้ยนะครับผมเล่นมาหลายสนามยิงเป็นพันๆนัดนะครับซึ่งทุกวันนี้มันก็ยังโอเคดีอยู่นะครับอ่าโอเคดีที่หมายความว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะไม่ใช่ว่ามันแบบเอ่อไม่ใช่ว่ามันแบบยิงดีหรือว่าไม่มีไม่มีบั๊กอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวผมไปพูดในข้อเสียนะครับแล้วก็ magazine นะครับจะเห็นสภาพว่ามันผ่านการใช้งานมาค่อนข้างโหดเนาะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่รั่วนะครับจริงๆก็คือมันทนมากและ magazine เนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นเหล็กนะเดี๋ยวผมเอาแม็กเออเอาแม่เหล็กดูดแป๊บอ่ะอ๋อ magazine ไม่ใช่เหล็กนะครับ magazine เป็นโลหะเนาะเหล็กดูดไม่ติดนะครับ magazine เป็นโลหะซึ่ง magazine ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเพราะว่ามันหล่นใส่ตีนผมหลายรอบแล้วนะครับแบบ reload แล้วก็ตกอะไรอย่างเงี้ยผมเอาเท้ารับมันช้ำเลยนะเพราะนั้นก็เออระวังนิดนึงแม็กแม็กค่อนข้างหนักเนาะอาจจะหนักกว่าตัวตัวตัว frame ล่างทั้ง frame อีกด้วยซ้ำนะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อดีเนาะก็คือในราคาถูกนะครับราคาค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นไม่ว่าจะเป็น วี เอฟ ซี โตเกียวมารุอิหรือว่า อ่ะแบรนด์อื่นแล้วกันนะครับซึ่งมันถูกกว่าและในราคามือสองเนี่ยนะครับมันก็ก็ถูกเนาะซึ่งด้วยความที่ปืนมันทนแล้วก็ราคาราคามือสองเนี่ยจะค่อนข้างถูกนะผมได้ตัวนี้มาราคาประมาณ สองพัน นิดๆนะครับซึ่งราคาดีเลยนะครับไม่ไม่แพงเกินไปแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเล่นต่อได้เลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้คือสำหรับข้อดีเนาะคือเป็นปืนตลาดราคาถูกอะไรเยอะนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยคือถ้ามุมคุณแกะกล่องมาเนาะคุณคุณดึงสไลด์เล่นเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเห็นไหมอันนี้คือไม่มี magazine นะแม็กอยู่นี่แต่ทำไม สไลด์ถอยไม่สุดสังเกตนะ อ่ะเห็นนะเนี่ย สไลด์ถอยไม่สุดโดยไม่มีสาเหตุจริงๆมันไม่ใช่ไม่มีสาเหตุมันมีสาเหตุนะครับก็คือมันลื่นไม่พอนะครับเพราะนั้นคนที่ได้ตัว ดับเบิลยู อี มาเนี่ยเขาจะเอาไปอัปเกรดแบริ่งตรงตรงตรงเอตรงตัวตรงตัวถอยไกลอ่ะเออนั่นแหละให้มันลื่นขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้สไลด์อ่ะมันถอย smooth ขึ้นนะครับถามว่าแบรนด์อื่นเป็นแบบนี้ไหมเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นะครับ อันนี้แบรนด์ข้างเคียงนะครับเป็นตัว Glock สามสิบสี่ ของ Army นะครับดูเดี๋ยวมาดูการดึงสไลด์ของ Army นะ เห็นไหมของ Army อ่ะมันจะ ดึงได้ลื่นกว่าของ ดับเบิลยู อี เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเออทำไมมันถึงแตกต่างนะครับเดี๋ยวถอดของ อันนี้มามาเทียบกันเลย เออมันแตกต่างกันตรงไหน ทำไมมันถึงลื่นไม่เท่ากันวะ อ่ะ คือ คือหน้าตาข้างในอ่ะคล้ายกัน นะครับคล้ายกันคล้ายกันมากแทบจะไม่มีความแตกต่างอะไรเลยนะครับซึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้มีอะไรแตกต่างกันไหม อ่ะ ภายในก็เห็นไหมคล้ายๆกันเกือบหมด นะครับเกือบเกือบจะเกือบจะเหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ของ Army ดันลื่นกว่าแต่ ดับเบิลยู อี ยังไม่ค่อยลื่นเท่าที่ควรนะฮะอ่าประมาณนี้อันนี้ก็คือข้อเสียข้อเสียข้อเสียหนึ่งนะครับอาจจะเป็นที่ ที่ตรงนี้นะครับมันมันลื่นไม่เท่ากันหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเนาะผมผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยลื่นไม่เท่ากัน อ่ะแต่แต่การันตีครับว่าของ Army เนี่ยลื่นลื่นลื่นกว่าของ ดับเบิลยู อี ค่อนข้างเห็นชัดภาพชัดเจนอ่ะเห็นนะ คือมันไม่มีอาการแบบว่ามาดึงแล้วมันติดเหมือนเหมือนของ ดับเบิลยู อี เนาะ แล้วก็อ่าต่อมา เออเนี่ยยิงแล้วยิงแล้วก็นี่แหละเห็นนะฝืดฝืดฝืดแต่ว่าถามว่าถ้าตอนยิงเลยอ่ะ มันจะมีอาการฝืดๆแบบนี้ให้เห็นไหมผมบอกได้เลยว่าไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมายิงยิงยิง dry fire นะ เห็นปะ รูปโหมดสไลด์แขวนปกตินะครับอ่ะทีนี้จะ dry fire แบบรัวๆเลยนะ นะครับ ปืนทำงานเสถียรดีปกติ แต่ว่าเออเวลาเราเรามาดึงเล่นหรือดึงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะรู้สึกขัดขัดนิดนึง แต่ก็นั่นแหละมันมีวิธีอัปเกรดแล้วกันนะครับ ปกติปืน ดับเบิลยู อี มาจากโรงงานเนี่ย เขาก็จะเอามาแต่งกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะแต่งทำ frame ทำอะไร แต่ว่าผมเดิมๆผมรู้สึกว่ามันก็ก็โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของความแม่นยำบ้างนะครับ ความแม่นยำของ ดับเบิลยู อี เนี่ยจัดได้ว่า ระยะ ห้า เมตรเนี่ยพอพอพอโอเคนะครับ แต่ สิบ เมตรขึ้นขึ้นไปเนี่ย มันจะสู้ของแบรนด์อื่นไม่ได้อย่างมารุอิหรือ วี เอฟ ซี จี เอช เค อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะสู้ไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่า ก็นั่นแหละนะ ตามตามคุณภาพก็ตามตามราคานะครับ ประมาณนั้นแต่เอาไปแต่งได้นะ คุณจะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนยางอะไรก็ก็ว่ากันในอนาคต แต่ที่เห็นอย่างหนึ่งแล้วอาจจะไม่ชอบเนาะก็ก็คือ สีมันอะสีสี frame อันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่แต่จะเห็นน่าจะเห็นความโดดอยู่นะ frame เนี่ยมันสีดำใช่ไหมแต่ว่านานๆไปอ่ะเนี่ยผมซื้อมามันเป็นสีดำนะครับ แต่ตอนนี้สีมันจะเริ่มออกเป็นดำดำน้ำเงินยังไงไม่รู้นะครับคือสีมันเริ่มเริ่มเพี้ยนแล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะถ้าถ้าชอบรับได้ก็โอเคนะครับ เพราะปืนไม่ได้ราคาแพงเท่าไหร่นะครับ ก็คือสามารถที่จะซื้อไปแล้วก็เออเอาไปแต่งเอาไปทำอะไรต่อได้ ซื้อมือสองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่งทีนี้มาพูดถึง magazine ที่สามารถใช้ร่วมกับมันได้แล้วกัน อันนี้เป็น magazine ของทาง Army นะครับของ Glock สามสิบสี่ ตัวเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวคุณจะถามแน่ว่ามันมันหน้าตาคล้ายๆกันในในเรื่องของโครงสร้างภายในแล้วมันใช้ด้วยกันได้ไหมใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมมาพิสูจน์ให้ดูนะครับ Mac Army นะ อ่ะ ก็จะเห็นว่า อ่ะ ก็อ่าอันนี้มันมันไม่ได้แขวนนะครับ สไลด์อาจจะถอยไม่สุดนะมันก็เลยแจมเนาะ อ่ะถามว่าใช้งานได้ไหมก็บอกได้เลยว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่ว่ายิงยิงไปแล้วมันจะติดเนาะมันอาจจะแบบยิงไปแล้วก็ ปืนแจมนะครับซึ่งถามว่าแนะนำไหมก็ก็ใช้ได้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้แย่ทีนี้อ่ะให้ให้ดูพื้นฐานด้านหลัง นะครับคุณจะเห็นว่าหน้าตามันอะเหมือนกันยังกะแก่เลยนะครับเหมือนเหมือนก๊อปกันมานะครับเพราะนั้นไอ้สองตัวนี้การันตีนะครับว่าใช้ได้กันได้แต่ถามว่า ดีไหมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะงั้นไปซื้อตรงรุ่นดีกว่านะครับ แม็ก วี ก็ราคาไม่ได้แพงมากเนาะแปดร้อยบาทโดยประมาณนะครับที่ผมซื้อมาก็ประมาณแปด แปด แปดร้อยบาทนะสำหรับแม็กปืน Glock สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Glock สิบเจ็ด ดับเบิลยู อี ตัวนี้นะครับถ้าชอบก็ไปหาตำกันได้นะครับหาไม่ยากตัวนี้เป็นแบรนด์ติดตลาดเนาะถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง marking หรือจะไปยิงเองอย่างเงี้ยเออโอเคซื้อเถอะนะครับราคาไม่แพงถูกๆเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Glock สิบเจ็ด ของ ดับเบิลยู อี นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวปืนให้ดูอีกได้แน่ๆนะครับในอนาคตสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใกล้พัน sub แล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ